รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ชีวิตของมนุษย์ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้า วันหนึ่งทุกชีวิตต้องไปสุดทางที่ความตาย ในระหว่างที่ยังอยู่ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะพบกับความสุข และก็ไม่มีใครที่จะหนีความทุกข์ไปได้ แต่ทุกคนก็จะพยายามพาตัวเองผ่านมันไป เพื่อให้พบกับความสุขอีก มันคือธรรมชาติ แต่ถ้าความทุกข์ของเรา เกิดจากการคุกคามของสิ่งเหนือธรรมชาติ อำนาจชั่วร้าย ภูตผีวิญญาณล่ะ เราจะสามารถข้ามผ่านมันไปได้หรือเปล่า มือปราบสัมภเวสี ความเชื่อประหลาด
ขายของอย่างนี้เขาได้ตะแกรงเผาศพมา
บูชาตะแกรงเผาศพ
เขามีฐานะดีขึ้น อารู้สึกจะแน่มั้งในโลกนี้อาจจะมีอาคนเดียวมั้งที่เล่นกับสิ่งของอย่างนี้
จากรุ่งเรืองกลายเป็นทุกขลาภ คนเรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เพื่อกราบไหว้บูชา เพื่อขอให้ช่วยเรื่องต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองและคนรอบข้าง บางคนก็มีความเชื่อที่แตกต่างออกไปเช่น การนับถือผี เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่ก็ยังมีบางคนที่มีความเชื่อที่แปลกประหลาดออกไปอีก อย่างเรื่องที่เราจะนำเสนอต่อจากนี้ครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
เราก็มั่นใจแต่เราก็ทำบุญเยอะนะ
มาจากคุณชวน
ทำบุญให้ดวงวิญญาณของสัมภเวสีที่เขาได้มา
เขาเป็นคนที่ได้นำของสิ่งนี้มาบูชา แล้วหลังจากนั้นชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป
ตอนที่ เอาสิ่งนี้มาได้แล้วอะแล้วพอมาบูชาแล้วมันมีอะไร ดีขึ้นบ้างครับ
ก็ได้เงินไง
อืม
ขายดี
ก็คือขาย
จากที่ไม่มีเงินอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ มีฐานะขึ้นลุงคมก็ ไปอยู่ทางเหล้า
อ๋อลุงคมก็คือเป็นคนที่ช่วยเรา
เป็นคนที่มือปรุงเหล้า
มันขายโอ้โหผลผืดอะ
คือยังไงครับ
วันหนึ่งเนี่ยคือคืนหนึ่งเนี่ย นับเงิน3 รอบกว่าจะได้เงิน1,000 6,000 8,000
อืมมันคือแบบขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วพอแบบ
พอหลังจากที่เรามาแล้วเนี่ย
หลังจาก เอามา
มันก็ดีขึ้น
อืมเป็น
ดีขึ้นทุกวันทุกวัน
ชีวิตที่เปลี่ยนไปของพวกเขาก็คือกิจการค้าขายที่ดีจนรุ่งเรือง จากที่เมื่อก่อนพวกเขาขายได้เพียงวันละไม่กี่พันบาท แล้วสิ่งที่พวกเขานำมาบูชามันคืออะไร
พอเอามาปุ๊บก็ไปถามพระว่าเนี่ยได้สิ่งนี้มาจะทำยังไง
อ่าฮะ
พระก็แนะนำว่า ก็ไหว้ดิ ไอ้หมากพลูเหล้ายาปลาปิ้งก็ให้เขาแต่อย่าลืมนานๆก็ให้
อืม
กุ้งผ้าปลายำเขาบ้างขนมจีนบ้างเพราะเขาเป็นคนโบราณเนี่ยไม่ได้กลัวนะ
ศพมันเยอะ
ไม่ได้กลัวเรื่องนี้เพราะว่า
เราไม่เชื่อ
เคยเห็นศพเคยเห็นอะไรไหม พี่ชายเป็นหมอเกือบทุกคน
อืม
ก็ได้เห็นเขาผ่าตัดศพอะไรอย่างเงี้ยตอนเอาศพมาจากโรงพยาบาล
อืมก็เลยไม่กลัวเรื่องพวกนี้
ไม่กลัวไม่กลัวไม่อะไร
ไม่น่าเชื่อว่าของสิ่งนั้นก็คือ ตะแกรงเผาศพจากเมรุ แต่ด้วยความที่คุณชวนเป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องศพคนตายอยู่แล้ว เขาจึงได้นำมันมาแล้วสร้างศาลเพื่อกราบไหว้บูชา เพียงไม่นานกิจการของเขาก็ขายดีอย่างไม่น่าเชื่อ
แล้วมันมีข้อห้ามไหมครับแบบ ห้ามทำโน่นทำนี่ถ้าเอามาบูชาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ ก็ทำดีๆคือก็เราเพิ่มเติมก็คือ อย่างหลวงนิคมเนี่ย เช้าปั๊บเขาจะต้อง ตักบาตรให้
อืม
ตักบาตรให้เนี่ย ผมตั้งชื่อว่าสัมภเวสีเนี่ย ผมเรียกสัมภเวสีเขาจะตักบาตรให้ทุกวันแล้วตอนบ่ายเขากลับมาทำงานระยะเนี้ยประมาณ3 โมงกว่าเนี่ยเขาจะต้องเอาเครื่องเซ่นสังเวยให้ทุกวัน
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก และยากที่จะเจอคนที่นำของสิ่งนี้มาบูชาเพื่อช่วยในเรื่องค้าขาย เขาได้ความเชื่อนี้มาจากที่ไหน
อันนี้เมื่อก่อนผมเคย ย่างไก่ย่างขาย
อืม
แต่แล้วก็ขายอยู่ระยะหนึ่งก็มี ลูกน้องที่ชื่อสุพจน์
อ่าฮะ
มาช่วยขายเขาก็บอกว่า ขายของอย่างนี้เคยเห็นที่พระประแดง
อืม
เขาได้ไอ้อย่างนี้มา ตะแกรงเผาศพมาแต่ว่าไม่ใหญ่จนเกินไป
อ่าฮะ
ก็ ตั้งแต่เขาได้มาก็เมื่อก่อนเขาขายไอ้ เครื่องในวัวต้ม
อืมฮึ
เป็นกระทะไม่ใหญ่
อ่าฮะ
พอเขาได้มาเขาเริ่มบูชาแต่ว่าเอาไว้ที่แม่เตาไฟ
อ๋อ คือยังไงครับแม่ตะไฟ
แม่เตาไฟก็คือแบบ ถ่านที่มีตะแกรงเงี้ย
อืมฮึ
หรือที่ทำให้ร้อนอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมเขาก็วางไว้ที่นั่น
ครับ
แล้วจากวันนั้นเขาก็ทำบุญสุนทานให้
อืม
เขาก็ขายดีขึ้น
จากที่คุณสุพจน์ได้เล่าให้ฟัง ทำให้คุณชวนมีความเชื่อสนใจและอยากได้ตะแกรงเผาศพมาไว้บูชา เพื่อทำให้กิจการค้าขายของเขาดีขึ้น จึงได้ไหว้วานคุณสุพจน์ไปเสาะแสวงหาของสิ่งนี้มาให้กับเขา
อ่าแล้วไปเจอได้ไง
สุพจน์บอกว่าได้ยินข่าวว่า วัด ข้างๆบ้านพี่สาวแถวที่ลพบุรีกำลังสร้างเมรุ แต่มันยังไม่เสร็จ
อืม
แล้วก็ บอกสุพจน์พาไปดูหน่อยได้ไหมจะไปทำบุญด้วยก็ไปวันอาทิตย์ไปกัน ก็ไปถึงก็ได้พักแล้วก็นั่งกินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วผมก็เดินเล่น สุพจน์ก็บอกว่าวัดเนี้ย ที่กำลังสร้างเมน
อ๋อ อ่าฮะ
เผาผีเป็นรุ่นใหม่อ่ะ
อ่าฮะ
ฉะนั้นมันก็ต้องมีที่เผาผีรุ่นเก่าอยู่
อืมก็คือเป็นยังไอ้รุ่นนั้นมันเป็นยังไงฮะ
เป็นกองฟอนเป็นเหมือนปูนสี่เหลี่ยมอ่ะ เหมือนโรงเผาศพอ่ะแต่ว่ามันเป็นปูนแต่ก็ทำหนา
อ่าฮะ
แล้วก็มีตะแกรงเหล็ก
อืม
ตะแกรงเหล็กอันนี้ไว้วางศพ
อืมครับ
ตะแกรงอันนี้ก็คืออันเนี้ย
อ๋อ
ผมก็มาปรึกษาอาจารย์ว่า หลวงพ่อผมอยากจะได้สิ่งนี้ ไปค้าขาย
ครับ
แกก็บอกเอาสิ โยมเอาไปเถอะ
อืม มันยังไงกันมันเป็นยังไงบ้าง
พอเอามาปุ๊บก็ เราก็กลัวเรื่องกลิ่นก่อนนะ กลัวมันจะมีกลิ่นก็ล้าง
อืม
เอาน้ำล้างเอาอะไรล้างแล้วก็เอาทองปิด
หลังจากที่ได้ตามหาตะแกรงเผาศพอยู่นาน ในที่สุดพวกเขาก็มาเจอที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งทางวัดกำลังสร้างเมรุแห่งใหม่อยู่พอดี ด้วยความอยากได้คุณชวนจึงขอตะแกรงเผาศพอันเก่าไว้ ซึ่งทางวัดเองก็อนุญาต และเขายังช่วยทำบุญให้กับวัด จนสุดท้าย เขาก็นำมันมาครอบครองได้สำเร็จ
และไอ้ตอนบูชาครับแบบเรา ไหว้เขายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็มีข้าวมี กับข้าวมีของหวาน มี ผลไม้ มีน้ำมีเหล้ามีบุหรี่มีหมากมีพลู
อืม อืม
แล้วก็พวงมาลัย
ก็คือ เราทำเองแบบมีใครบอกอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีใครบอก
อืม แล้วไหว้นี่คือไหว้ แค่ไหนหรือประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
ก็ไหว้ทุกวันอ่ะ พอเสร็จผมปิดร้านผมก็ลาเก็บ ไม่ปล่อยเราของไหว้นี่
อืม
เขาห้าม ไหว้ทิ้งไว้จนบูดจนเน่าอะไรเงี้ย
ตั้งแต่ที่คุณนิคมได้มาช่วยดูแลร้านเหล้ายาดองของคุณชวน ตัวเขาเองก็ยังเป็นคนที่นำเครื่องเซ่นมากราบไหว้บูชา ตะแกรงเผาศพนี้ทุกวันไม่เคยขาด และยังได้ทำบุญใส่บาตรให้อยู่สม่ำเสมอ ซึ่งในตอนนั้นกิจการค้าขายของคุณชวน ก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเหตุการณ์แปลกๆตามมา
และช่วงที่มันแบบดีธุรกิจดีทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นมันมี อะไรแปลกๆอะไรอย่างงี้ไหม
คนเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย
อืมฟัง ว่าเขาว่า
เอ้ยเอ็มเมื่อคืนจะมากินอ่ะ คนแน่นไง ก็เลยไม่แวะ ไม่กินดีกว่าบอกมากี่โมง
อะฮะ
บอกมาเที่ยงคืนครึ่งออกกะมาจะตั้งใจจะมากิน
อืม
ทั้งที่ว่า เมื่อคืนนี้มัน ปิดตอน5 ทุ่มอ่ะกลับเข้ามานอนกันหมดแล้ว
ตอนที่แบบไหว้เนี่ยเคยเจออะไรแปลกๆไหมครับ
มีแต่คนอื่นเขามาเห็น อย่างผมนั่งอยู่เงี้ย
อือฮึ
มายืนอยู่ข้างหลัง เขาเห็นคนยืนอยู่ข้างหลังผมอะ
อืม แล้ว
แต่จริงๆแล้วไม่มีใครผมอยู่คนเดียว
เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น มันได้สร้างข้อสงสัยและความประหลาดใจให้กับพวกเขา แต่กิจการก็ยังคงดำเนินต่อและขายดีอยู่เรื่อยๆจนกระทั่ง มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป
พอหลังจากดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยมาแล้วมัน เริ่มเปลี่ยนไปเพราะอะไรอะฮะ
มันเริ่มเปลี่ยนไปก็นี่แหละ ก็ลุงคมทำงานอยู่กับผมเยอะแล้วนานแล้วหลายปีแล้ว
อือฮึ
เขาสมควรจะได้สิ่งของที่ก็ได้บ้างก็ไปตัดสินใจว่า สวนไอ้ที่มันมีอยู่แล้ว ก็ไปยกสวน พอฝรั่งเริ่มเกิดได้ก็งานเริ่มมีแล้ว
อือฮึ
ก็ไม่ได้มาขายแล้ว
ไม่ได้มายุ่งกับเรื่องเหล้า
ไม่ได้มายุ่งเรื่องนู้นอย่างเดียว
อืม
วิทน้ำสวนมั่งฉีดยามั่งพ่นน้ำมั่งอะไรมั่ง
เรื่องที่เกิดขึ้นจะส่งผลอย่างไรติดตามต่อช่วงหน้า พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล มือปราบสัมภเวสี